สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ญาติธรรมวัดโพธารามบ้านสังแป้นก็กำลัง ร่วมตัวครับ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม สวดมนต์สกลนครครับ วัดพระธาตุเชิงชุมเฮา ญาติธรรมกำลังลงมาแล้วครับ ครับพี่น้องก็เบิ่งนำกันไปครับ ความพร้อมครับ เตรียมความพร้อม นี่ก็ญาติธรรมครับ เตรียมความพร้อมสิไปสวดมนต์สกลนครครับผม นี่คือความพร้อมญาติธรรมครับ <laughs> ครับประมาณนี้พี่น้อง สวัสดีครับ แม่แตงไปไสน้อมื้อนี้เนาะ
สวัสดีค่ะพ่อนายก
เออเพิ่นเตรียมความพร้อมไปสวดมนต์ สกลนครครับ วัดพระธาตุนี่ญาติธรรมเฮา
พระธาตุเชิงชุม
ครับ พระธาตุเชิงกุ้มครับ
พระธาตุเชิงชุมวรวิหารสกลนคร
นี่ครับ เออ นี่ละมื้อนี้เป็นวันสำคัญครับวันพระ
กำลังจะไปทำกิจกรรม
อืมงาน กิจกรรมของ
ของจังหวัด
วัดพระธาตุครับ
เจ้าคณะเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด
เจ้า เจ้าคุณเพิ่นครับ ประมาณนี้พี่น้อง มาเด้อบ้านสังแป้นสิไปแล้ว
เชิญชวนเออ
<laughs> พี่น้องอยู่ในบ้านเฮาก็บ่ได้ไปก็สาธุอนุโมทนานำกันครับผมได้บุญคือกันครับ
ร่วมทำบุญ ต่อบารมี ต่อบารมีเป็นสิริมงคล
ประมาณนี้ครับ
ปู่อันปู่อันนั้นปู่
นี่คือโพธารามบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน
กุฏิ ปู่ปู่น้อยกับปู่อันนี้นะ
จังหวัดสกลนครครับผม
ปู่ภาพ
กำลัง รวมตัวครับ ญาติธรรมลงมา รอรถครับรอหมู่รอพวกยังรอกันอีกอยู่ครับผม นี่คือโบสถ์ วัดโพธารามครับ บ้านสังแป้นเฮา โบสถ์เก่าแก่ครับเป็นร้อยปี คุณก็คือศาลา รวมใจบำเพ็ญธรรมครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ เจดีย์ครับ เก็บอัฐิ เก็บ อัฐิหลวง พ่อประโสดโพธิคุณหรือหลวงพ่อแห้ง พ่อแห้งบ้านเฮาเนี่ยครับ ครับไอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อโจมครับ พ่อโจมกุศโล อยู่นำกันครับผม ช่วงเวลา รอเตรียมความพร้อมก็ รอโชเฟอร์อยู่ครับโชเฟอร์ยังทำธุระบ่ทันแล้วพี่น้อง
เอาไปเบิดซุอย่างบ่บ่ออกจักเม็ด
ครับพี่น้องถ้าผู้ใดก็
แม่เพ่นบ่ถาม
ในบ้านเฮาไทย
แม่เพ่น
อยู่ไสก็ตามครับ ขอให้
คือว่าเป็นหวัดสารมาแล้ว
พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกครอบครัวทุก หลังคาเรือนครับ
ไอ
มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ครับให้เป็นกำลังใจ ผู้ทำคลิปครับผมขอสวัสดีครับ
บ่มันว่าบ่ฉีดยาเนาะมัน